สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้เป็นการเปิดไพ่ประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะให้เห็นไพ่ชัดๆ นี่คือไพ่ของชาวราศีกุมภ์นะคะ พระแม่คงคานะคะ ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ เดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเก้า แต่ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อว่าคุณอยู่ราศีกุมภ์หรือลัคนาราศีกุมภ์ด้วยศาสตร์ไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็ฟังได้ดูได้นะคะอ่ะทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดือนตุลาคมเนี่ยชาวราศีกุมภ์ปังมากนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะปังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานและการเงินในเดือนที่แล้วนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูพฤศจิกายนกันนะคะว่าพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนแรกที่เป็นเต็มๆหลังจากที่ดาวราหูย้ายนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้เอ้ยไม่ใช่ ชาวราศีกุมภ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานการเงินและความรักนะคะโอเค ชาวราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อืม เดือนนี้ไพ่ใบแรกวาสนาโมลาเลยนะคะ โอ้โห อืม ไพ่โมลาเป็นจดวาสนาในเดือนตุลาคม เอ้ย ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนที่แล้วคุณปังมากทั้งการงานการเงินครอบครัวทุกอย่างปัง แต่เดือนนี้พฤศจิกายนนะคะ เป็นเดือนแรกของเอ่อการย้ายราหูที่เป็นเดือนเต็มๆเลยนะคะ อืม เวลาที่ในเดือนนี้เนี่ย พฤศจิกายน มันจะมีหลายอย่างให้คุณต้องสับสนวุ่นวายใจ ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ประมาณนี้โดยเฉพาะ เอ่อ ไม่โดยเฉพาะสิทุกเรื่องเลย อืม อ่ะเรามาเริ่มที่การงานกับการเงินก่อนนะคะ ขอเริ่มที่ใคร ในชาวราศีกุมนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้น เอ่อ งานใหม่ อยากจะหาช่องทางการทำเงินใหม่ๆ อยากจะบอกว่า มันค่อนข้างยากนิดนึงในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อย่าเพิ่งเริ่มสิ่งใหม่ๆในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าผลตอบรับหรือสิ่งที่คุณจะทำในเดือนพฤศจิกายนมันจะเป็นมันจะไม่เป็นไปตามอย่างที่คุณคิด และมันจะกลายเป็นเป็นความผิดหวังหรือต้องมานั่งหมุนเงินในสิ่งใหม่ๆที่คุณเริ่มทำไปนะคะ อันนี้ให้เบรกไว้นิดนึงไว้ทำเดือน เดือนต่อไปหรือค่อยมาดูอีกทีว่าเริ่มทำเมื่อไหร่นะคะ เพราะเดือนพฤศจิกายนนี้ที่ใครอยากเริ่มต้นงานใหม่ๆ อยากย้ายงาน อยากหาช่องทางการเงินใหม่ๆ ช่องทางการงานใหม่ๆ อย่าเพิ่งทำในเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วยิ่งถ้าทำกับใครเนี่ย มันจะมีการ โกงกันได้ การหักหลังกันได้ด้วยนะคะ ในกับหุ้นส่วนนะคะ หรือใครที่คุณจะเริ่มทำด้วยนะคะ ถ้าอยากทำจริงๆ แนะนำให้ทำคนเดียวนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากแนะนำให้เริ่มทำสิ่งใดใหม่ๆในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ใจร้อนนะคะ ให้ใจเย็นๆ ทำอะไรให้มีสติ ให้มีความใจเย็นนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ย อุปสรรคโรคภัยเนี่ย ตกพระเพลิงกับพญาสุครีพนะคะ คุณจะมีความใจร้อนเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณนะคะ อยากประสบความสำเร็จ อยากทำเพิ่ม ประมาณนี้ มันจะไม่เป็นดั่งใจในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ ให้คุณระมัดระวังนะคะ คือมันจะผัน มันจะมีการผันผวนอะคุณคิดสิ่ง คุณคิดแบบนี้ แต่ผลตอบรับมันเป็นแบบนี้ อะไรประมาณนี้ มันจะเป็นไปทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าใครเริ่มไปแล้วเนี่ย แล้วมีปัญหา มีปัญหา เกี่ยวกับการหมุนเงินไม่ดี เกี่ยวกับอาจจะมีการ คดโกงหักหลังกับหุ้นส่วน หรือโดนโกงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีไพ่พระพิฆเนศทรงหนูขึ้นมานะคะ แนะนำนะ ให้ลองขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศให้ ให้ ให้ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้อะเออ นะ เพราะว่า ไพ่ สิ่งที่มองไม่เห็นกับไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นคู่กันแบบนี้นะคะ ถ้าคุณมีจิตใจที่แน่วแน่นะคะ แล้วก็ขอพรองค์พ่อนะคะ ปัญหาต่างๆมันจะทุเลาลงได้นะคะ แล้วคุณก็ต้องมี จิตใจที่ มั่นคงหมั่นกรวดน้ำลงดิน ทำบุญสร้างกุศลนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้สงบ เปลี่ยนพลัง ใน เปลี่ยนความใจร้อนเป็นความใจเย็น แล้วก็เปลี่ยนความใจร้อนให้เป็นพลัง พลังที่ ไฟของคุณน่ะใช้ไฟใช้พลังใช้ความสามารถของคุณออกมาแล้วปัญหาต่างๆในการเริ่มต้นสิ่งใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำมาแล้วมันมีปัญหามันจะแก้ไขได้นะคะซึ่งจริงๆมันยากอะคุณทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ส่วนการเงินนะคะการเงินในช่วงนี้ก็เหมือนกัน คือมันเป็นเงินร้อนนะคะแล้วก็ เป็นเงินร้อนเป็นเงินที่ไวไปไวมาไวเป็นเงินที่ได้ดั่งหวังไพ่ไฟกับทศกัณฐ์ออกรบนี่ขึ้นขนาบสองข้างเลยนะคะทั้ง เงินร้อนแล้วก็ภาระเยอะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณต้องหมุนเงินหน่อยในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอืม แต่ว่า ช่วงคือมันต้องหมุนเงินหน่อยอ่ะอืมแต่อยากจะบอกว่า ธุรกิจหรือการงานอะไรของคุณน่ะถึงแม้ในเดือนพฤศจิกายนมันจะต้องมีการหมุนเงินหรือ เอ่อผลประกอบการหรือการงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมันยังไม่เข้าที่เข้าทางมันยังต้องหมุนเงินอยู่แต่ในอนาคตต่อไปนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะคุณตั้งจิตตั้งใจทำให้ดีนะคะต่อไปในอนาคตนะคะหรือปลายปลายเดือนพฤศจิกายนการเงินจะมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆนะคะอืมแต่ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะค่อนข้างติดขัดหมุนเงินวุ่นวายจุกจิกวุ่นวายใจเยอะเกี่ยวกับคนรอบข้าง เอ่อเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือปัญหาจุกจิกมันวุ่นวายเหลือเกินโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับ บัญชีของ ของบริษัทหรือบัญชีของคุณเองนะคะอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ช่วงนี้ก็อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ จะไม่ได้คืนนะคะเขาจะแบบเชิดไปเลยอ่ะอืม ยืมเงินแล้วก็หายไปเลยอันนี้ก็ระมัดระวังนะคะประมาณนี้เนาะ แต่มันก็มีบางอย่างที่ว่า อาจจะเป็นไปได้นะคะลอง ลองขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะคนที่โกงคุณไปใครที่ยืมเงินคุณไปนานแล้วเนี่ย อาจจะกลับมาเอาเงินคืนคุณก็ได้นะคะลองขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะจริงๆแล้วมีโอกาสนะเพราะว่ามีไพ่ที่บ่งบอกว่า มันมันเป็นการกลับตาลปัตรอะ ถ้าคุณให้คืนถ้าคุณให้ใครยืมเงินตอนนี้เขาจะไม่คืน เขาจะไม่คืน ในวันที่เขาบอกไว้อะเออเบิดเหมือนแบบยืมเงินวันนี้เดี๋ยวอีกเจ็ดวันให้อย่างนั้นอาจจะไม่ได้คืนนะคะในเดือนพฤศจิกายนแต่ในทางกลับกันใครที่ยืมเงินคุณไว้นานแล้วเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเอาเงินมาคืนโดยที่คุณไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเลยนะว่าคุณว่าเขาจะเอามาคืนคุณน่ะเออประมาณนี้นะคะ มันก็เออมีเรื่องดีๆอยู่นะ มีโอกาสได้เงินคืนจากคนที่ยืมไปนานแล้วนะคะ มีอะไรอีกล่ะอ่ะอันนี้การงานการเงินนะคะ ทีนี้เรามาดูความรัก ความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ครอบครัว ช่วงนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องมีความใจเย็นและมีความรัก ความเอาใจใส่ให้กัน เยอะนิดนึงนะคะ ขอบอกเลยว่าอย่างที่บอกว่า ไพ่อุปสรรค กับไพ่อุปสรรคโรคภัยอ่ะ คือ ช่วงนี้คุณจะ ให้ความสนใจกับการทำงาน มากนะคะ ให้สนใจกับการทำงานค่อนข้างมาก คุณก็เลยให้ความสนใจกับครอบครัวกับคู่ของคุณน้อยไปหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ความสนใจกับคู่ของคุณนะคะ ไม่งั้นเนี่ย คือ มันจะนำมาซึ่ง ปัญหารอบด้าน ทะเลาะวิวาท ความใจร้อนให้กัน ความสับสนให้กัน เอ่อ หรือแม้แต่ มือที่สามจะเข้ามาได้นะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังสำหรับคนที่ เอ่อ มีครอบครัวมีคู่อยู่แล้วนะคะ ระมัดระวังเรื่องนี้จริงๆนะคะ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ย มันจะทำอะไรไม่ได้แล้วกลายเป็นว่า เพราะว่าด้วยความที่ไพ่ว่าไพ่สรุปเนี่ยคือนางสีดา เป็นการเป็นไพ่ที่อยู่คนเดียวนะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังเลยในเดือนพฤศจิกายน ใครที่มีปัญหารุมเร้า หรือปัญ- ปัญหาที่แบบ มันคาราคาซังเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ ปัญหาครอบครัวความรักเนี่ย ในเดือนนี้นี่ ถ้าคุณใจร้อน ถ้าคุณ เอ่อ เอาไฟเข้าหากันเนี่ย มันจะถึงขั้น แตกแยกเลยทีเดียว อันนี้เตือนไว้นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เตือนไว้ ถ้าใครยังไม่มีปัญหานี้นะคะ ให้เอาใจใส่กันให้มากขึ้น ใช้ความใจเย็นคุยกัน คุยกันด้วยเหตุและผล เพราะว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ดูแล้วมันมีปัญหาหลายอย่างทั้งการงานการเงินนะคะ ความรักมันจะทำให้เหมือนมันรอบด้านอะ งานก็ งานก็ไม่ได้เป็นดั่งที่คิด เงินก็ไม่ได้เป็นดั่งที่คิด กลายเป็นว่าคุยกันด้วยความใจร้อนหมุนเงิน เอ่อ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาความรักของครอบครัวได้ที่จะแบบโหมันวุ่นวายมันเหนื่อยอะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่อยากจะ ไม่อยากจะอะไรกับครอบครัวหรือคู่ของคุณ มันก็จะนำมาซึ่ง ความขัดแย้งมือที่สามได้นะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะ คนที่เป็นโสดนะคะ คนที่เป็นโสดเนี่ยช่วงนี้นี่ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่า ถ้าคุณด่วนใจร้อน ด่วนทุ่มเทความรักที่แบบโหลุ่มหลงมัวเมาหรือ หรือแบบทุ่มเทอ่ะ มันจะนำมาซึ่ง ความวุ่นวายใจให้คุณได้นะคะ หรือแม้แต่คุณกลายเป็นมือที่สามได้เลย ถ้าคุณไม่ระมัดระวังนะคะ ใครที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ย มันจะนำมาซึ่ง ความเครียด ความร้อนใจนะคะ แล้วกลายเป็นว่าเออคุณมือที่สาม เพราะฉะนั้นคนโสดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนชาวราศีกุมเนี่ย แนะนำให้ ให้อยู่เฉยๆนะคะ ให้อยู่คนเดียวไปก่อนนะ อย่าเพิ่งมีคู่ใดๆนะคะ เออ เดือนที่แล้วคนโสดของชาวราศีกุมก็แนะนำให้คบเป็นเพื่อน ให้ให้อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ เดือนนี้ก็เหมือนกันยังเหมือนเดิมนะ ชาวราศีกุมคนโสดนะคะ ให้อยู่คนเดียวไปก่อน เพราะว่า คนที่เข้ามาไม่ดีสักเท่าไหร่นำมาซึ่งกลายเป็นคุณเป็นมือที่สามหรือนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นมุ่งเน้นการงานการเงินดีกว่านะคะ อืม ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ไพ่สรุปนางสีดานะคะ นางสีดาเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ อยากที่จะประสบความสำเร็จ ในทุกๆเรื่องนะคะ ทั้งการงานการเงินนะคะ แต่ความรักเนี่ยอยาก จริงๆแล้วอยากอยู่คนเดียวนะคะ อยากจะแบบใช้ชีวิตสวยโสดของฉันอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวแล้วมีความสุขก็อยู่คนเดียวดีกว่านะคะสำหรับคนโสดนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น การที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จหรืออยากจะ ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ ให้ใจเย็นๆนะคะ ให้ใช้สติ ให้ใช้ปัญญา ให้ใช้พลังในตัวคุณ ใช้ความสามารถของคุณค่อยๆคิด ค่อยๆทำ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะอ่ะชาวราศีกุมประมาณนี้นะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำลงดิน ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ แล้วคุณแล้วคุณจะ มีความสุขสมหวังนะคะอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับฟังรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ